สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Rainbow Story เหมือนเดิมนะครับ ครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับอ่ากิจกรรมนะครับประจำหลังจากเรารวมเซิร์ฟทุกๆ สิบ วันนะครับ ก็ตามสัญญานะครับที่ผมได้ให้สัญญากับน้องๆไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองนะครับก็คืออ่าจะมารีวิวเจ้าสัตว์เลี้ยงนะครับ ว่ามันมีดีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ก็อ่าผมก็ได้ เตรียมตัวมานะครับก็คือซื้อไปแล้วนะครับอ่าซื้ออะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ก็ตัวนี้เลยครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ก็คือเจ้าตัวอาเช่นะครับ ก็หวดไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งก็มีคนซื้อนะครับ รวมแม้กระทั่งผมเองไปด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้เหลือ สอง ชิ้นนะครับ ปกติจะมีทั้งหมด อ่าสามารถซื้อได้ ห้า ชิ้นนะครับ ห้า ชิ้นเลยนะครับ ผมก็สอยมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับ แล้วก็รับของรางวัลมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ผมเอาแค่ทำคลิปนะครับ ให้น้องๆดูไม่ได้อยาก จะเค้นเติมอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมยัง save save อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่มาจากเซิร์ฟอื่นนะครับ เซิร์ฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ แล้วก็หวดแพ็กนี้ไปนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับ น้องๆ ก็คือผมตั้งใจไว้ว่าจะรีวิวเจ้าตัวอาเช่นะครับอ่า ตัวนี้นะครับพอเราสอยมาแล้วนะครับ ก็จะได้มา ห้า ดาวเลยแบบนี้เลยนะครับ น้องๆ ก็คุ้มนะ ได้ ห้า ดาวเลยนะครับ ห้า ดาวก็พร้อมลุยเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ทำการอัพ ให้มันคืนกินไปนะครับ มันก็ได้ skill พิเศษมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเจ้าน้องอาเช่แล้วเนี่ย น้องสาวคนสวยคนนี้อ่าน้องน้องคนโตเนี่ยครับ น้องคนโตแล้วเนี่ยฮะว่าจะ ฟันได้บาดใจขนาดไหนนะครับ ก็ผมก็ได้จัดทรงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจัดทรงให้น้องเขาเนี่ย เดี๋ยวเดินแคทวอล์กคนเดียวเลยนะครับอ่ะโอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับว่าน้องเขาเนี่ยจะเดินแคทวอล์กเป็น ยังไงบ้างนะครับ การเดินแคทวอล์กก็เดี๋ยวหา หาเวทีให้น้องก่อนนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ตรงนี้เลยครับ <coughs> อ่ะ นี่นะครับอ่านี่เห็นไหมครับกลางโล่ครับโล่มันจะไม่เหมือนนะครับอ่านี่เห็นไหมครับน้องๆโล่มันจะแปลกๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวผมเองจะมีโล่ของมังกรด้วยนะครับ แล้วก็โล่ของนักบวชชาโดด้วยนะฮะอ่าเนี่ยฮะมันจะเป็นโล่กลมๆเนี่ยฮะเห็นรูป เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไหมครับอ่าเนี่ยฮะเนี่ยฮะโอ้โห อย่างสวยครับนี่เป็นไงแล้วเวลาฟันครับน้องๆเดี๋ยวดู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 ฟันอย่างเทพนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งอ่าเนี่ยฮะนี่ฮะออกแล้วครับเนี่ยสังเกตเมื่อสักครู่ครับมีพายุหมุนครับ แม่ยังสวยครับ ดูแล้วนี่มันช่างดีกว่าเจ้าตัวยานดาร์กเยอะเลยนะครับแหมเดี๋ยวจะหาว่าเมาส์มอยนะครับ นะครับเนี่ยโล่ก็เป็นเหมือนคล้ายๆลูกแก้วครับสวยมากเลยนะฮะผมมีโล่ทั้งหมดสี่ชุดเลยนะครับก็หนึ่ง อ่าจะเป็นโล่จากมังกรนะครับสองก็เป็นโล่จากอ่าธาตุมังกรนะครับแล้วก็สามเป็นโล่จากยานดาร์ก ขอไปครับเป็นเป็นโล่จากอ่านักบวชชาโดนะครับอ่าโล่ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นโล่ของตัว อ่าเจ้าอาเช่เลยนะครับนี่ครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับกางโล่แล้วยังสวยเลยครับอ่าแล้วมันสะท้อน debuff ได้นะครับน้องๆ เนี่ยเดี๋ยวเราดูโล่ครับเนี่ยฮะ อ่าโล่ของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อ่าสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมแนะนำนะครับน้องๆนะฮะเก็บตังค์ครับทุกๆสิบวันผมคิดว่ามันน่าจะรวมเซิร์ฟนะครับจากสถิตินะครับที่เขา อ่ารวมมานะครับอ่าแต่ประมาณทุกๆสิบวันเลย นะครับอืมประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูป๊าบไปยังไงโอ้โหฟันแล้วเป็นพายุหมุนครับเนี่ย แม่รู้งี้ซื้อมาใช้ตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วครับผมพลาดนะครับคือคือครั้งแรกที่รวมไปเนี่ยผมผมพลาดนะครับแต่อยากจะซื้อนะแต่คือแบบตอนนั้นผมพลาดผมคิดว่าเออมันจะหา ใช้งานได้จากกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างเงี้ยครับอืมก็ไม่คิดว่าจะ กว่าจะได้เจ้ามานี่มันยากเย็นนะครับก็น้องๆลองดูครับนี่เมื่อกี้โดนเจ้าหมานะครับกระซวกไปเมื่อกี้ครับหลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอน้องสาวคนโตเราเกิดใหม่นะครับ อ่ะมาแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆนี่ครับมาปุ๊บใส่โล่ให้เราเลยครับแม่โล่นี่ยังไงครับโอ้โห ลูกแก้วดักก้อนลาจาเลยครับเป็นไง สวยงามจริงๆครับน้องๆแม่ผมอยากจะถอดปีกแล้วแบบ เน้นๆแบบใส่โล่ดูโล่อย่างเดียวเลยว่ามันสวยงามจริงๆมันมีหลายโล่จัดครับมันก็ช่วย save เรานะครับก็เพิ่ม ป้องกันได้ดีขึ้นนะครับและแถมเวลามันกางโล่เนี่ยมันสะท้อน debuff ให้นะครับแล้วก็ได้คิด้วยครับเนี่ยแล้วมันจะไม่เทพได้ไงครับน้องๆ ก็ลองหาซื้อกันมานะครับถ้า พอมีงบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่สละเวลามาดูคลิปช่องผมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่เทพจริงๆครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม